สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลนะครับ วันนี้วันพุธที่ สามสิบเนาะวันพุธก็จะมีมาเลนะครับ มาเลมีพุธเสาร์อาทิตย์นะครับ เด่นมาเลวันนี้ เก้าสี่นะมากับ สามเจ็ดแปดศูนย์ นะครับผม มาเลช่วงนี้เข้าบ่อยอยู่นะเออ เก้ามาเก้าสี่ครับเก้าสามนะครับเก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วก็เก้าศูนย์นะ สี่มาสี่สามครับสี่เจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์ หลักร้อยวันนี้นะครับหกนะครับหก หกเก้าสี่ครับหกเก้าสามหกเก้าเจ็ดหกเก้าแปดแล้วก็หกเก้าศูนย์เนาะ หกสี่สามครับหกสี่เจ็ดหกสี่แปดหกสี่สี่ศูนย์ เน้นสามชุดไปที่นะครับเก้าสี่เก้าสามแล้วก็สี่สามครับ หกเก้าสี่ครับหกเก้าสามแล้วก็หกสี่สามสำหรับแนวทางหวยมาเลนะครับวันพุธที่สามสิบสิงหาคมเนาะ มาลุ้นกันครับโชคดีขอให้ถูกสามตัวตรงๆเนาะรวยๆกันครับ